ทุกคนผม HeroSumoGame ครับ วันนี้เรากลับมา Doors for Two EP สองแล้ว
ใช่มันมันก็ตกเลย
เตรียมเลย ไป
ตังไม่พออะไรเลย
<laughs> ไป
ว่าเอเอ
ตูม ไปกันที่เดิมไม้ครับ
ใช่กับมาดอฟอร์ทู
ตะลุยกันเลย
อย่างแรกเรา
น้องซูโม่หาสวิตช์น้องน้องซูโม่หาหาไฟเลย
โอ้ อ้าว ดูดิ เขาเก็บของคนมาแล้ว ก็คือซื้อ
อืมแอบไปงั้นไปซะ คุณอย่าดังมากเด้อ
เทเลอร์
ฮะผมเจอสวิตช์ไฟอันหนึ่งละ
เขาขอบอกเลยนะ ผมไอ
โอ้ยวันนี้เออผมเป็นผมไอนะครับ ผมจะไอเยอะหน่อย โอ้ย
นี่ผมว่าไอแล้วครับ
ไป เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่อยู่ห้องเทียเจ้าตัวขาวๆมันมาเลยนะครับ ทุกคนรู้ไหม เราสามารถเอ่อมุดเข้าไปในท่อได้นะครับ นี่ นี่โคตรเท่
ระวังด้วยนะเห็นมีตัวแดงอยู่
อืมน้องซูโม่ลองเข้าไปดูสิ อ้าว ข้างหลังอ่ะ โอ้ อะไรอีกวะเนี่ย
ไม่โดน
ไปกินปัตเตอร์ ข้างล่างนี่มัน
รถไฟ
ไม่มีรถไฟแล้วอ่ะ
หมายถึงไฟ ไฟ
ตูมโคตรสว่าง ผมมักจะเอ่อ ผมมักจะจะเปิดของเยอะนะครับ เพราะเกะโหมดเอ เอ่อจะต้องใช้ของโคตรเยอะเลย เอ่ม ตูม ไม่มี
คุณผมเจออีกแล้วไอตัวแดง
ตัวแดงไหน โอ้ย ทำไมพื้นมันสั่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าคน อย่าบอกนะว่าคนที่เล่นดอดอภาคหนึ่งไปอ่ะ มันมันสะเทือนมาถึงข้างล่างเลยเหรอ ก็เหตุผลก็น่าจะเป็นแบบนั้นเลยนะ เดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับ ทุกคนผมเจอห้องใหม่ครับ ห้องนี้มันแบบโห
ยาวเหยียดมาก
ผมลองเข้าตรงนี้แล้วกันอ๋อ ทางเมื่อกี้เลย ไปกันต่อดีกว่า เดี๋ยวผมจะพยายามโฟกัสไปที่เอ่อห้องใหม่ๆนะครับอันนี้ก็ห้องใหม่เหมือนกันเนี่ย
ใช่
ใช่เลย ผมต้องปาสิ่งแปลกประหลาดออกไป
เฮ้ยประตู ประตูครับ
ประตูอะไร โอ้ยคุณโดนอะไรนะสคริช
ขอ ขอบาดแผลหน่อย
ตูม โยนให้แล้ว
ไหน
โยนให้หน้าประตูเลย ว้าว โอ้ เต็มไปหมด เฮ้ย ผมได้กรรไกรตัดหญ้า <laughs> มันเอาไปทำอะไรอ่ะ ฮะ
เอาไปตัดหญ้าเลยครับ
เออมันก็น่าจะเอาไปตัดหญ้านะ
คุณหน้าคุณเจอไฟเหรอผมให้นะ ผมอยากได้ให้คุณ มี achievement บ้าง
เออ <coughs> โอ้ นั่นนี่สิกะ
เฮ้ยผมเจอไฟ ขอบาดแผล
เออผมโยนไว้นี่นะ
ไหนผมเจอไฟ
ตูมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บ
เก็บเลยผมจะเก็บนะ
คุณเก็บไปเลย ผมต้องใช้พลังงานให้เหมาะสม
เก็บละ ผมมีสี่อันแล้วนะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ ผมมีแล้ว
กี่อันนะ
สอง
สองผมมี
อ๋อสามแล้ว เฮ้ยคุณแยกทำไมคุณวางให้ผมเลย ไป
เดี๋ยวคุณเก็บไว้มากก่อน
ทำไม
บาดแผล
เออเอาปัตเตอร์มาให้ผม
ผมเก็บไปแล้ว
เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ห้องใหม่เลยนะครับ ทุกคนผมตาย ผมเออ ผมได้ผมได้ไปเจอผึ้งทุกคนไม่ใช่ดิเป็นแมงแมงที่อะไรก็ไม่รู้แหละ
เอาเลย
นะครับเดี๋ยวผมเป็นดู พี โอ วี น้องสโมให้นะครับ โอเค บาย มาดู พี โอ วี น้องสโมกันนะครับ น้องสโมเขาเก็บของผมไปยังอ่ะ
เก็บแล้ว
เฮ้อ ผมตายนี่เป็นไข่ไปหมดเลยอะไรวะเนี่ย เหมือนผมโดนผึ้งตอมอ่ะ น้องสโมไปเถอะ
ไปไปตรงไหนเนี่ย ต้องเอาสุดท้าย
คุณไปห้องต่อไป พลาสเตอร์ยาหมดแล้ว
ประตูอยู่ไหนเนี่ย
คุณเดินไปสิ นั่นไง เออ ห้องนี้อะไรเนี่ย นี่มันห้องอะไรเนี่ย
ผมมาเจอ
ว้าว พี โอ วี น้องสโมนะครับ ส่วนผมก็ตายแล้ว
ตายด้วย
rebirth ก็ไม่ได้เลย ก็ผมจะตาย ทำไมคุณไม่เปิดไฟ ไฟอันสว่างจ้าของผม
เฮ้ย ผมรอดจาก
โอ้ คุณได้ achievement เหรอ ผมได้ไปแล้ว คุณทำไมไม่เปิดไฟ <coughs> เจจ้า เออ
ไฟสุดแจ๋ได้ก่อนปิดดีกว่า มันเปลือง
เปลืองเหรอ <laughs> กรรไกรตัดหญ้าอีกแล้ว เราไปทำอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลย ตัดก็ไม่ได้ ไม่รู้เอาไปทำอะไร มาจากมืดหน่อยนะครับทุกคนให้น้องซูโม่เปิดไฟหน่อยนะครับ จะได้เพิ่มเพิ่มความสว่างในให้ผู้ชมดูนะครับ จะมืดนิดนึงนะครับ
ผมเปิด
เฮ้ออะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่า มีอะไรอยู่ มีอะไรข้างบนหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม โอ้นั่นไงนั่นไง ผมเปิดให้ดู เสียง ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ เห็นไหมผมชี้ให้แล้ว ซูโม่เตรียมโยนไฟ เอฟ บี ไอ แล้ว ว้าว น้องซูโม่รีบไปเถอะ นะครับ เออห้องนี้มีหรือเปล่าเจ้าตัวขาวๆนั่น มีใช่ไหม เปี้ยง headshot โอ้โห headshot มากครับทุกคน ขออภัยนะครับ เฮ้ย ได้เสียง Figure เฮ้ย ไป ทำไม Figure มันมาอยู่ตรงนี้ได้ ฮัลโหล
เปิดไฟก่อน
Figure มันตาบอดนะ
เปิดไฟ
โอ้ผมต้องเบาเสียงก่อนเลย สครีชสครีช อ้อเออ <laughs> โดนสครีชจับ โปรดติดตาม อี พี สามครับ
ใช่ครับผมผมอุตส่าห์ปาแบบสองเปี้ยงแล้วนะกับไอ้เจ้านั่นน่ะ
ครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างไหมนะ
ให้ดูผมอยากเล่นต่อ
อ่าเดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดู ทุกคนผมเจอห้องใหม่อีกแล้ว ผมเจอห้องใหม่แล้วทุกคน ว้าว ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากเลยห้องนี้ทุกคน โอ้ ห้องนี้มันใหญ่มากเลย
ใช่
ผมรู้สึกว่ามันใหญ่มาก ผมปิดไฟก่อน
มันใหญ่มากเลยครับ ท่านผู้ชม
ผมรู้สึกว่ามันเยอะมากเลยอะ
ถ้ามันมีห้อง
เอ่อ ห้องมันเยอะมากเลยอะทุกคน
ใช่ทุกคน
แต่ห้องก็ เข้าได้น้อยมาก
เฮ้ยผมเจอบันได
เออ แถวนี้มีกรรไกรตัดหญ้าไหม <coughs> ห้องก่อนที่ผมเจอทุกคนมันมีกล่องที่ต้องใช้กรรไกรตัดหญ้านะ
คุณผมมาตรงนี้ผมกลัว
อือ โห ทุกคน อะไรเนี่ย ว้าว เฮ้ยกรรไกรตัดหญ้าเจอแล้ว
ผมขอบ้างได้ไหม
นี่ไง ว้าว
ผมอยากได้อะ
มาเป็นแพ็ค
ผมอยากได้เลย
คุณมาได้เลย
ผมอยากได้บ้างที่ห้องไหน ห้องไหนอะ อ๋อห้องตรงนี้เหรอมีกระจายตัดได้ใช่
ไม่ผมหยิบมาแล้ว
ผมอยากได้อะ
ห้องมันโคตรอลังการอ่ะทุกคน
คุณขอโยนกล่องมาให้หน่อยได้ไหม ก็ไม่มีแล้ว
ตูม โอ้โห เป็นลำแสงที่เจิดจ้าที่สุดเท่าที่ผมจะรู้
คุณอยู่ไหน
ผมผมจะกลับไปห้องก่อนก่อน
ทำไมเหรอ
ผมจะ
พาไปตัดหญ้า
ใช่ นี่ไง ห้องนี้แน่ๆ ไม่ใช่ คุณจะมาไหม
ห้องนี้ คุณคุณห้องนี้
มันไม่น่าใช่นะ ผมจำได้ว่าห้องแรกๆเลย
นี่ไงคุณ
จริงด้วย
ผมขอได้ไหม
ผมไม่รู้นะว่ามีอะไร ฮะ มันคืออะไร โย
โอ้
เราไปทำอะไรเนี่ย เราไปทำอะไรเนี่ยทุกคน เจออาวุธใหม่ว่ะ
เอาไว้ส่งซอมบี้หรือเปล่า
โอ้ยแอบแอบแอบ ไฟดับ ทำไม ทุกคนเจอสิ่งแปลกประหลาดมาก เจอสิ่งแปลกประหลาดใหญ่หลายอย่างมาก เฮ้ย
เลเซอร์ผมตกอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก
ตกตรงไหน คุณทำตกไว้ตรงไหน
ต้องออก เท่าแรก
ผมเอาได้ไหม
คุณอยู่ไหน
คุณตกไว้ตรงไหนเนี่ย
ผมขอได้ไหม คุณมีไฟ
เอา
คุณมีไฟแล้วอ่ะ
ผมให้ไฟนี้
ไม่เอา
อ่า
ไม่เอา ผมอุตส่าห์เจอเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคิดผมเป็นคนตัดไกลๆนะ
ผมอุตส่าห์เจอ
เออ
ใช่ละ
<laughs> แล้วเลเซอร์นี่มันมีผลอะไรต่อ เลเซอร์มันเอาไปตัดได้ไหม อาจจะเป็นของดีนะเพื่อนทุกคน อึ๊บไป ห้องต่อไปมีไหมอ่ะ ผมหาห้องต่อไปไม่เจออ๋อนี่ไงน้องสมอ
ไหน
ถ้าน้องสมอหาหาพี่ไม่เจออ่ะก็ฝากเออ เลเซอร์มาช่วยได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเดี๋ยวผมปา
ไม่ผมปาเอง
เออเอ็กซิเมนข้น
เอึ อ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปนี่ให้
บ้าผมอีกละ
เออรีบหนีมาเลย
เฮ้ย
ห้องแปด โอ้
ป้า
ไปเถอะ
โอ้ยเมื่อกี้มีสองตัว ตรงห้องนั้นน่ะ
ขาวสะอาด
เฮ้ย เฮ้ย
ห้องนี้กลไก
ฮ่าฮ่า
จากห้องก่อนที่เราเจอนะครับ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก เอ่อ ผมมาห้องสิบนะ
รอผมด้วย
ว้าว
ไหนอะ
ไอตัวนี้แหละที่ผมตายเลยเนี่ย
ไหนอะ
เจ้าปัญหา
คุณอยู่ไหน
ไอไอผมเจอไอ อย่าเปิดไฟเด็ดขาด
คุณอยู่ไหน
ผมอยู่นี่ คุณเจออะไรน่ะ แผงนั่นเหรอคุณก็เอา อุ้ย คุณคุณหยิบแผงออกมา คุณหยิบแผงแล้วก็โยนออกมา คุณโยนแล้วคุณถือแล้วคุณก็เก็บ เออ คุณอย่าเปิดไฟนะถ้าคุณเปิดไฟอ่ะคุณเลือกเรื่องคุณรู้เรื่องแน่ ห้องอะไรเนี่ย อ๋อห้องเดิม <coughs> เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ออกไปจากห้องนี้ได้นะครับ ทุกคน โย่วิกเกอร์สวัสดีครับ เปี้ยงฮ่อ โอเคภารกิจคือ ขนส่งรางรถไฟ มันมีโอกาสเจอห้องฟิกเกอร์ได้ด้วย ว้าวผมเจอไปรอบที่สองเลยนะนี่เดี๋ยวนะ มันมีขี้ซีกอีกแล้วเหรอ
ไหนอ่ะ
ขี้ซีกเนี่ย
ไหน
ไปเถอะ คือแผงปัสเตอร์ยาครับใครใครบาดเจ็บมาได้เลย
ผมผม
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้
นั่นแหละกล่องสีฟ้านะ ห้องที่สิบสามนะครับเดี๋ยวถัดไปตอนที่มันมีห้องวาวๆนะครับ ทุกคนอะไรเนี่ย ห้องไฟ ฮัลโหล ผมเจอห้องเวอร์อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย
ผมเจอเอง ก็ยังไม่ได้เจอครับ
ใช่ทุกคนแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามัน โอ้ ต้องแอบ แอบตู้ไม่ได้ คุณรีบออกจากห้องนี้ ห้องนี้เหมือนห้องแก๊สพิษอะ โยนไป เป็นห้องไฟอ่ะทุกคน โอ้โห
ก็อยากเข้าไป
มันเป็นสารนะ โรสโม มาเร็วเสียงอะไรเนี่ยใครมันเลื่อยไฟอะไรเนี่ย โอ้ รอดจากห้องไฟได้
เฮ้ยไอ้ที่มันเยอะ ไปไป
เทรอฟอร์จูนเนี่ยโอ้ ถือว่าเยอะใช้ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนผมเจอห้องนี้ ไอตัวฟ้ามันจับมา เมื่อกี้ทุกคน น้องซูโม่ เอ่อ ทำไมน้องซูโม่เดินอยู่อย่างเดียวทำไมผมไม่ได้เดินเลย เอ่อย้อนกลับเร็ว ทำไมน้องซูโม่ได้เดินอยู่คนเดียวดิ เดี๋ยวผมรีบไปห้องถัดไปให้นะ โอ้ย โอ้ย ห้องอะไรเนี่ย โน้ตโม่อย่าพี่เปิดประตูให้นะ หาทางแป๊บ คือถ้าคือถ้าเคย เออ
เฮ้ยพี่ขอบคุณเหรอ
โอเคเดี๋ยวตัดไปห้องใหม่ๆนะครับ โหโคตรอลัง
ทุกกี้ลูกขามาได้ไงเนี่ย
เนาะ เอ้า อย่าให้น้องซูโม่เป็นเป็น พี โอ วี ดูผมนะครับ โธ่อะไรเนี่ยทุกคน โย่ ห้องที่ยี่สิบฟิกเกอร์มันโห โอ้ ฮัลโหลฮัลโหล what's up bro What's up bro อะไรวะเนี่ย
ก็ตอนนี้มันไม่ตาบอดแล้ว
มันจับคลื่นสั่นสะเทือนได้แค่นั้นแหละ พี่ ก็ต้องกะปี้ผมจะไม่ทำอย่างนี้นะกะปี้
พี่มีพี่ มีพี่ด้วย พี่
โอเคพักแรมในนี้ก่อน เอ้า โอ้
ไหนคุณคุณตายอย่าง
โอ้โห โปรดติดตาม อี พี สามครับโอ้โหเดือดจัดโหมดนี้เดือดจัดจริงๆ
ใช่ ไม่
เดี๋ยวอาจจะลงตอนกลางคืนนะครับ
ใช่ครับ ถ้าไม่ได้ลงขอขอ
โอ้โห
ขออภัยด้วยนะครับ
โหเรามาถึงห้องยี่สิบเลยอ่ะโอ้โหผมไปไกลมาก นี่ครับตัวอย่าง นี่คือห้องประมาณนี้นะครับสไตล์นี้เลย จะเป็นห้องฟิกเกอร์แล้วแต่มันมาตั้งแต่ห้องยี่สิบเลยเหรอ โกงมาก
ร้อยยี่สิบ
ครับ
ต้องร้อย
ก็สวัสดีครับ